บริเวณ ท่าเรือเกียกกายครับ จะเห็นระดับน้ำที่กำลังเพิ่มทวีสูงขึ้นมานะครับเมื่อสักครู่นี้ในระดับที่ต่างกัน จากพื้นน้ำมาถึงพื้นฝั่งบนบกที่ยืนอยู่ไม่เกี่ยวกับที่บริเวณของทางลาดที่ปูด้วยไม้นะครับที่ทำเสริมขึ้นมาเป็นไม้ ก็จะเห็นว่าระดับน้ำ จากเมื่อสักครู่นี้สามนิ้วตอนนี้ขึ้นมาเป็นสองนิ้วแล้วนะครับก็ใกล้ที่จะท่วมเข้ามา บนพื้นปูนบริเวณที่ พี่น้องประชาชนได้ใช้งานตามปกติ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับทางลาดที่เห็นสูงขึ้นเนี้ยนะครับ ก็เกิดจาก เป็นทางลาดที่จะ ขึ้นไปอย่างโป๊ะเพื่อที่จะขึ้นเรือเดินทางโดยสารทางน้ำนะครับ ไปทางเรือ เรือก็จะมาจอดที่บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าในเวลานี้ซึ่งน้ำกำลังเพิ่มปริมาณขึ้นสูงขึ้นเนี่ย ก็ทำให้เจ้าโป๊ะโป๊ะเรือนี่ ก็อยู่สูงกว่าฝั่งแล้ว